สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ทรายกินดะวันนี้นำเสนอเมนู
ซุปเปอร์ตีนไก่
ซุปเปอร์ตีนไก่ โอ้พูดไปน้ำลายแตกไปทำไปนะครับนะ ร้อนๆโอ้โห
โอ้
ร้อนจริงร้อนจังตอนนี้ลวกตัวเอง
มา มาเป็นหม้อเลย <laughs> จะเทก็เดี๋ยวกระเด็น
จะเทยังไงอยู่ครับนี่ โอ้โหตีนเปื่อยๆ เปื่อยหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ ต้มได้ชั่วโมงเดียว นะครับต้องลอง เปื่อยไม่เปื่อย โอ้โหกลิ่น
อืม
หอมเย้ายวนสมุนไพร
หอมมะนาว หอมมะนาวมากอ่ะนะช่วยจับทับที
ครับ โอ้ตอนนี้บัตที่เนี่ย เปิด
โอ้ยเท โอ้
เอาละ ได้การ ก่อนอื่นนะครับ ลองก่อนรดน้ำนี่ กลิ่นพริกขี้หนูสวนหอมเย้ายวนกลิ่นมะนาวกลิ่นตะไคร้กลิ่นใบมะกรูดนะครับ โอ้โหพูดแล้วนี่บีบมะนาวเปรี้ยวเลยโอ้โห พูดแล้วน้ำลายแตก
อ๋อ อร่อยมาก
คำแรกรู้เรื่องร้อน
<laughs> อืม แต่ร้อนแบบแซ่บอ่ะ
โอ้
อืม ไม่ไหวแล้ว อืมช้อน
ช้อนรวมแล้วจมร้อน
โอ้โอ้
นะครับ
ไม่ไหวแล้วค่ะ
โอ้
เดี๋ยวขอไปเอาข้าวแป๊บนึงนะ
มาต้องลุยกับข้าวครับ
ไปเอามาแล้ว
โอ้
<laughs> ต้องกินกับข้าว มื้อนี้หยุดไม่ได้
เปรี้ยว น้ำลายแตกจริง
อืม ดูนะ อืม
เปื่อยครับเปื่อย ถือว่าเปื่อย
ชื่นใจ
ร้อนนะ ชั่วโมงเดียวนึกว่าไม่เปื่อย นี้ได้เลิกงานไวครับ เดินเข้าห้างมา
อืม ส่วนน้ำ
ไปยุ่ยหลุดร่อนกำลังดี กลิ่นหอมมะนาวเย้ายวนกลิ่นพริกขี้หนูสวนหอม เติมเนื้อกะเพราไปอีกหน่อยครับ
อืม
ดีมาก
นัวๆแซ่บๆ สดโล่งคอค่ะ
เนี่ยเตรียมช้อนกลางมาแล้วปุ๊บปั๊บเลยนะครับ อยู่กินกันแค่2คนไม่ต้องช้อนกลางแล้วผมไม่ได้การละ
กินไก่อวบๆ
ท่านผู้ชมลองคิดดูครับ บีบมะนาวเปรี้ยวพริกขี้หนูหอมๆตามด้วยใบกะเพรา หอมสมุนไพรจริงๆสมุนไพรไทยเรานี่โอ้โหสุดยอดแล้วครับ ถ้าเย็นก็บางคนก็สามารถกับแก้มได้เลยครับ เหมาะจริง
แอบน้ำเก๊กฮวยมีฟองเนาะ
กับข้าวก็ได้กับแก้มก็โดน กุ้งเต้นก็อยากกินนะครับไม่ลืมได้คอมเมนต์กันมาแต่เพียงแค่ว่า ไปเจอแต่กุ้งไม่เต้นแล้ว นี่
คอมเมนต์ตั้งแต่แบบคลิปแรกๆเลยคุณเต้น
สดชื่น ลงคอ เดี๋ยวผมสงสัยนะครับ มันมีข้าวผัดไข่อยู่ เดี๋ยวผมต้องไปจัดข้าวมาอีกเพิ่ม มาต่อนะครับ ต่อกันด้วยข้าวอีกหนึ่งเบื้อง ลงคอจริง ฟังเสียงซดแล้วกันนะ โอ้โห หลุดเลยอันนี้
อวบๆ
เนี่ยครับ ชอบนะ ชอบพวกกะเพรา พวกผักชีนะ ผมกินหมดเลย กินแล้วสดชื่นโอ้โห มวนพริกขี้หนูไปอีก ความเปรี้ยวของน้ำต้มยำ สุดยอด
ฝั่งนี้กินไม่พูดไม่จาค่ะ
ดูความเพลินนะครับ แทะไม่ละจริง
จะความหอความหายกันเลยทีเดียว
ส่วนตัวผมชอบอาหารแนวนี้อยู่แล้วนะ แล้วผมก็ ชอบทำด้วย
มีสูตรอีกไหมคะ
เพราะเชื่อหลายๆคนก็ชอบ ทานอาหารประเภทแนวแซ่บๆนะครับ แล้วแต่นะครับสูตรอาหารผมว่า มันไม่มีสูตรตายตัวเนาะ รสชาติไม่ใครรสชาติมัน นะครับ บ้านใครบ้านมันเนาะ หมดไปเงี้ย ดูความสดชื่นดู หยุดไม่ได้จริงๆครับ เนี่ย ใบกะเพราใบหอมผักชี หอมจริง นะครับ มาเรามาชนตีนกัน ลองความแซ่บ อ่ะ
นึกถึงน้ำยาป่าเนาะ
ยาป่ากับสูตรใครสูตรมันครับ ของผมครึ่งชั่วโมง กินได้ แต่ตีนไก่ไม่เปื่อยนะ ถ้าผมทำในครึ่งชั่วโมงกินได้ ถ้าขอตีนไก่เปื่อยแบบนี้ต้องขอเวลาสัก1 ชั่วโมง ได้กินแล้ว
เป็นคนชอบเล็มค่ะ ก็เลยเหมือนกินช้า ชิ้นสุดท้าย
สุดยอดจริงๆสุดยอด เนี่ยผมชอบมา สมุนไพร วันนี้พวกเราหมดละ นี่นะครับ แซ่บจริง อย่าลืมครับซุปเปอร์ตีนไก่ก็เป็นยาก แต่ขาดไม่ได้ก็คือมะนาวกับพริกขี้หนูสวน ใบกะเพราอีกสักอย่าง หอมสดชื่นเปรี้ยวชื่นใจนะครับสดเนี่ยผมยัง พูดแล้วน้ำลายยังแตกอยู่เลยน้ำลายไหลออกยืดจืดๆเลย ไปวันนี้ผมสองคนขอตัวลาไปก่อนนะครับพบกับพวกเราใหม่ได้ทรายกิน ดะอย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามพวกเราด้วยนะครับผมขอบคุณและไว้โอกาสนี้ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ